โอเคอยู่ผมในช่อง JPlayX9 นะครับอยู่กับผมในเกม GTA Online นะครับวันนี้เราก็มาต่อกันในคลิปที่แล้วเลยนะครับที่เราได้ไปหาขโมยรถไปขายนะครับแล้วก็ไปปล้นตามร้านซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับซึ่งเป็นการหาเงินพื้นฐานสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่รู้รายละเอียดอะไรมากเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเริ่มเจาะจงเข้าสู่การทำภารกิจแล้วก็การซื้อบ้านนะครับพร้อมกับมีโรงรถนะครับที่สามารถจอดรถได้เยอะๆนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปแรกก็กดตัว i ได้นะครับผมมาเดี๋ยวเราจะไปทำการเข้าสู่การทำ mission กันนะครับซึ่ง mission เนี่ยผมแนะนำสำหรับมือใหม่มากๆเลยก็คือ mission เบาๆนะครับผมซึ่งเราจะได้เงินครั้งละ10,000 up แล้วก็ภารกิจที่ผมจะมาแนะนำเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเยอะนะไปขโมยรถนะครับไปขโมยรถไปให้กับนายจ้างของแฟรงกินอ่ะในโหมด story นะฮะที่แฟรงกินไปขโมยรถไมเคิลนะครับเราจะเป็นหนึ่งในลูกจ้างของนายจ้างคนนั้นนะถามว่าทำไมผมถึง แนะนำภารกิจนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นภารกิจที่ง่ายนะไม่ต้องไปยิงกับใคร แค่บุกไปเอารถนะไปเอารถที่บ้านคนรวยนะครับและนำรถกลับมาจอดที่โชว์รูมนะแล้วก็ผ่านแล้วนะครับซึ่งง่ายมากๆเลยนะซึ่งภารกิจนะก็จะอยู่ช่วงท้ายๆนะครับนี่จะเป็นภารกิจนี้เลยนะฮะไปขโมยรถจากบ้านคนรวยนะครับผมกด mission ไปเลยนะ มาถึงตรงนี้นะครับผมจะเป็นการตั้งค่าก่อนเข้าเล่นภารกิจนะตอนนี้ก็จะมีปรับระดับความยากง่ายนะอันนี้ high ก็คือจะยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแต่ว่าเราจะได้เงินเยอะถ้าเกิดว่าเราชนะนะฮะเกาะนะครับผมก็ใส่ไปโอเค confirm กด play ไปเลยเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะรอดหรือเปล่านะครับสำหรับภารกิจนี้คือมันผมมองว่ามันง่ายกว่าภารกิจอื่นแล้วแหละเพราะว่ามันไม่ได้ไปบวกกับใครมากแค่เราหนีตำรวจให้ได้ก็พอนะโอเคเดี๋ยวขับไปตามเส้นเหลืองเลยนะฮะ คือช่วงนี้เขาแจกรถเยอะนะครับผมรถคันที่ผมขี่อยู่ตอนนี้เนี่ยก็แจกเหมือนกันนะครับไม่ได้ไปซื้อนะซึ่งค่อนข้างที่จะสวยมากๆข้างในก็สวยนะใครที่เล่นอยู่ตอนนี้ก็อย่าลืมไปรับกันนะฮะอันนี้เราปรับเป็นยากเลยนะมาดูว่ามันจะยากไหม โอ้โหจนได้โอเคมาหลังนี้นะโอเคครับผมบ้านหลังนี้แหละเรามาแฮกประตูก่อนอันดับแรก โอเคกดไปจังหวะนี้โอเคเรามาเริ่มแฮกกันนะครับผมเปิดคอมขึ้นมามันจับเวลาด้วยนะ K L E D ครับผมโอเคตัวสุดท้าย A เรียบร้อยประตูเปิด โอเคครับผมได้เวลาบวกแล้ว โอเคหนึ่งศพผ่านไป โอเค หัวแตกไป ไหนอะตัวสุดท้าย โอเคมารถคันนี้ฮะอันแรก เราหนีตำรวจนะฮะผมแนะนำก็คือขี่เข้ามาซ่อนตรงนี้นะฮะปิดไฟเขาไม่เห็นก็โอเคโชคดีไปนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเขาเห็นนะครับเราก็จะออกด้านหน้านี่คือสูตรนะครับผม เนี่ยเห็นไหมผ่านละแป๊บเดียวเราขโมยรถแล้วก็คือเราขี่มาหลบตรงนี้นะครับเพื่อหลบเฮลิคอปเตอร์นะครับผมเหลือแค่ขี่รถนะครับผมกลับไปให้ศูนย์โชว์รูมแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับแต่ว่าเราจะกลับมาอีกคันนึงนะครับซึ่งเป้าหมายของเราคือ2คันนะครับผมโอเคมันไม่ได้ยากเนี่ยผมมองว่าถ้าเราจะเล่นภารกิจที่มันให้เงินอยู่ประมาณ 10,000 เนี่ยผมว่าภารกิจนี้คุ้มกว่านะไม่ต้องไปเสี่ยงยิงกับใครไม่ต้องไปทำอะไรมันวุ่นวายนะแค่มาขโมยรถแล้วก็หลบตำรวจซึ่งวิธีการหลบตำรวจก็อย่างที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นะครับเข้าไปหลบในใต้ตึกแค่นี้ก็ผ่านแล้วเราปิดไฟขี่นี่ว่าโอ้โห ขับอย่าง hardcore ต่อไปก็เหลืออีก1คันนะครับผมกลับไปเอาที่เดิมลงมาเอามอเตอร์ไซค์ไปดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเรามาเอาคันที่2กันนี่อันนี้เลยอันที่2ครับผมขี่กลับออกไป ติดดาวหนีก่อนจังหวะนี้ตำรวจมา3ทางเลย ไม่ยากไม่ยาก2ดาวไม่เป็นไรหาทางหนีก็น่าจะรอดแล้วเล่นแบบจ้าเอ๋เลยโอเคผ่านแล้วนะครับผมโอเค กลับไปที่โชว์รูมฮะ โอเคครับผมกลับมาถึงแล้วนะฮะเราก็เอารถมาจอดที่เดิมเลยโอเค เรียบร้อยนะครับนี่หัวหน้าเราก็จะเดินมาพูดมาลงมาเต็งเป็นนายจ้างของแฟรงกินนะในโหมด story เรียบร้อย mission ผ่านเรียบร้อยนะฮะเห็นไหมเราได้เงิน 14,000 เลยนะฮะซึ่งง่ายมากๆนะครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับภารกิจอื่นที่เราจะต้องไปยิงกับเหล่าแก๊งต่างๆนะครับซึ่งเวลาที่มันผ่านเนี่ยมันก็ให้ราคาเงินเท่ากันประมาณ10,000 กว่าบาทซึ่งผมว่าเล่นแบบชิวๆเนี่ยผมว่าภารกิจนี้ง่ายสุดนะก็คือการให้เงิน 10,000 บาทกับภารกิจที่ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะฮะเราได้มาแล้ว 10,000 บาทนะครับเดี๋ยวเราจะไปซื้อบ้านกันโอเคไม่ต้องไปซื้อที่ไหนนะฮะเราก็หยิบมือถือขึ้นมาครับผมหยิบมือถือเราขึ้นมาหลังจากนั้นนะฮะเราก็มาที่อินเทอร์เน็ตนะครับผมมาที่เว็บไซต์ขายบ้าน 220,000นะครับแล้วก็ 201,000นะฮะก็มีโรงรถเหมือนกันนะมีโรงรถ10คันเหมือนกันอันนี้ 250,000นะครับแล้วก็ 200,000 ผมจะเอาสัก 220,000แล้วกันก็คือหลังนี้นะก็คือจะอยู่ใจกลางของเมืองเลยนะโอเคเราประหยัดงบเราจะเอาหลังนี้แล้วกัน 220,000นะนี่ 223,000นะโอเคจัดไปโอเคครับผมเรียบร้อยนะฮะตอนนี้เราก็ได้ทำการซื้อคอนโดนะครับแล้วก็ลงรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะส่วนบ้านหลังเก่าเราก็ขายไปแล้วนะซึ่งมันเป็นบ้านฟรีมันขายไม่ได้ตังค์อยู่แล้วนะต่อไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูบ้านกันดีกว่านะโอ้โหรถอยู่ไกลมากๆเลยเราไปดูคอนโดใหม่ของเรากันนะฮะแล้วก็อย่าลืมไปรับตึก CEO ด้วยนะฮะตึก CEO ซึ่งตอนนี้เขาแจกอยู่นะครับ ก็เป็นตึกนี้เลยนะฮะนี่จะเป็นตึกตรงนี้นะครับไปรับด้วยนะสำหรับใครที่ไม่อยากเก็บเงินซื้อนะครับส่วนเรื่องของ CEO เนี่ยเราเอาไว้ที่หลังนะเรายังไม่เจาะจงถึงตรงนั้นแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาแจกฟรีก็ไปรับกันเลยคอนโดเราจะเป็นหลังนี้เดี๋ยวเราเข้าไปตรงนี้เลยนะครับจะเป็นโรงรถที่เราซื้อ นี่ เอามาแล้วครับผมคอนโดใหม่ของเราฮะนี่ครับผมสามารถที่จะจอดรถได้10 คันเลยนะฮะโหจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยเพลงซะดังเลยนะมาเดี๋ยวเรามารับรถฟรีกันดีกว่าครับตอนนี้ผมเพิ่งออกมาจากอะไรไม่รู้นะผมวาร์ปมาอย่างนี้ได้ไงผมยังไม่รู้เลยโอเคก็เข้ามาที่อินเทอร์เน็ตนะฮะมันจะมีรถแจกฟรีอยู่นะทุกคนให้เรามาหาลองเช็คกันดูนะครับผมเราก็ลองมาเช็คกันดูนี่อย่างเช่นรถคันนี้ก็แจกนะซึ่งรถคันนี้เนี่ยขายในโหมด story นะคันนี้เดี๋ยวผมเอาสักหนึ่งคันซึ่งเขาแจกฟรีแล้วก็เอาไปเลยนะโอ้อันนี้ลายงูโคตรสวยเลยนะเสือดาวก็สวยเอาลายงูดีกว่าเท่ดีโอเครับฟรีมาฮะรับฟรีไปก็ไม่เสียหายเลยครับผมเอาไปจอดโชว์เท่ๆนะครับที่บ้านก็ได้เหมือนกันมีหลายคันมากที่เขาแจกนะก็ลองมาหาเช็คกันดูนะซึ่งคันนี้เกิดว่าเขาให้ฟรีเนี่ยผมว่ามันน่าจะเปลืองพื้นที่นะเพราะว่าคันนี้เนี่ยเราสามารถหาได้ตาม map ทั่วไปนะซึ่งผมแนะนำว่าเก็บเฉพาะรถที่มันหาค่อนข้างที่จะยากหรือมันไม่เจอเลยใน map เนี่ยอย่างเช่นคันนี้นะครับก็มีเนี่ยคันนี้ไม่มีเราก็สามารถรับได้กดรับไปฮะมาเรามาดูรถทั่วไปกันบ้างฮะรถทั่วไปก็จะมีบิ๊กไบค์เขาแจกอยู่คันหนึ่ง คันเมื่อวานที่ผมรับไปนะแล้วก็คันนี้นี่เมื่อวานที่ผมรับไปคันนี้แล้วก็คันนี้นะครับหนึ่งคันบอกเลยว่าโคตรเท่นะฮะโอเคกดรับไปสีแดงแล้วกันจะได้ดุๆนะฮะโอเคบอกเลยว่าเท่มากนะครับผมเดี๋ยวเรามาหาดูกันต่อเลยนะมันมีของแจกเยอะนะฮะเรามาลองเช็คกันดูนี่ครับผมรถคันที่ผมขี่อยู่เนี่ยโคตรเท่เลยนะคันนี้นะเอาไว้ขี่ทำภารกิจได้ดีเลยแรงเหมือนกันนะครับความแรงก็ได้อยู่ในระดับหนึ่งก็มารับฟรีกันได้นะครับตรงนี้เห็นไหมทุกคนนี่ก็จะเป็นรถทั้งหมดที่เราได้รับมาข้างนี้5คันข้างนี้อีก5คันนี่ครับผมสวยมากเลยนะอันนี้จะเป็นรถฟรีทั้งหมดที่เราได้รับมานะก็ไปกดรับกันเอาละซึ่งช่วงนี้เขาแจกรถแบบสวยๆเยอะแยะมากมายเลยนะบิ๊กไบค์นะฮะที่เราได้มาเมื่อกี้บอกเลยว่าโคตรเท่นะคันนี้อ่ะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้านะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามกับช่องเจ็บเล็กรายด้วยนะฮะเพื่อผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปส่วนช่องทางการ donate ผมจะแปะไว้ที่หน้าจอเลยนะครับสามารถ donate เข้ามาได้เป็นกำลังใจให้กับผมนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม